สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวที่เคารพรัก มิตรรักแฟนคลับ ช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมากู้ว่าวยามเช้านะครับ เช้าวันที่เท่าใดเนาะมื้อนี้ 5 แล้วครับ เช้าวันที่ 5 มีนาคม 2566 นะครับ หลังจากที่มื้อคืนเฮาได้แล่นว่าวควายนะครับ ว่าวควายตัวเก่งเลยครับ สีชมพูฟ้าเขียวนะครับ แล้วก็หัวควายเป็นสีดำนะครับ เคยแล่นให้เบิ่งแล้ว ผมแล่นค้างคืนเป็นคืนแรกครับ เพราะปกติผมบ่เคยแล่นว่าวควายค้างคืนเลย เพิ่งแล่นเทื่อแรกนี่แหละ ผลปรากฏว่าซอดแจ้งอยู่ครับ ซอดแจ้งเลยครับ อย่างสวยงามเลยครับ กะผมไปดึงเชือกเบิ่ง เชือกยังดึงแฮงอยู่ครับ ผมเชื่อว่าว่าวตัวนี้ดึงแฮงอยู่ครับ กะไปเบิ่งไฟกันเลยครับ ปล่อยมื้อคืนประมาณ 4 ทุ่มครับ ไฟสิแจ้งบ่เนาะนี่ แต่ว่าสนูก็แจ้งอยู่ครับ สนูซอดแจ้ง ว่าวก็ซอดแจ้ง ตัวสีเหลืองอันหนึ่ง เหลืองแดงดำอันหนึ่ง ตัวนี้เขียวชมพูฟ้าครับ มันก็ส่ายตามภาษาว่าวควายครับ มันส่าย ไฟแจ้งอยู่บ่เนาะ ติดไฟสามหลอดครับ เมียบเมียบเมียบสามหลอด ถ้าเบิ่งเอาลงมามันสิแจ้งบ่นะครับ ไฟ หรือว่าแบตหมดก็บ่จัก แต่ว่าสนูดังดีครับ ดังม่วนดีครับ แต่ว่าว่าวมันส่ายครับ กล้องมันส่ายทันบ่ทัน เสียงสนูครับ ฟัง สวยงามเลยครับ ว่าวควายตัวนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องผักกาด น้องข้าวหอมเด้อครับเด้อ รู้สึกว่าเชือกมันดึงแฮงอยู่ครับ ถ้าดึงลงก็ต้องกดลงมาให้มันถึงลมล่างก่อน นี่ลมบนมันยังแฮงอยู่ครับ เพราะว่าเสียงสนูก็ยังดังดีอยู่ครับ แสดงว่าลมบนแฮงนะครับ คืนนี้ก็พอสิแล่นได้อยู่คืนหนึ่ง แต่คาดว่าคงสิบ่แล่นนะครับ ถือว่าเป็นแมตช์ปิดฤดูกาลเลยก็แล้วกันเนาะ ค้างคืน แต่ว่ากลางเว็นอาจจะเอาว่าวออกมาทดสอบอยู่ ถ้ามีลม แต่ว่ายามคืนก็เห็นลมว่ามันสิมาวันที่ 13 อีกครับ 13 14 มีนาครับ ลมสิแฮงวันที่ 13 พยากรณ์เขาว่า ลม 23 นะครับ กลางเว็น กลางคืน 20 หรือ 22 แหละ 22 ครับ แถวชุมพลบุรี สุรินทร์นะครับ โอ้ ลมยามเช้ากำลังมาครับบัดนี้ ลมพัดว่อยๆ มาละ สิเอาว่าวน้อยออกมาลองว่ามื้อนี้ โอเคครับ เบิ่งว่าวประมาณส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวสิทำการสาวลงแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอเคครับ จะสาวลงแล้วครับผมครับ สายดีคักครับพี่น้อง เจ็บมือ มือด้านเลยครับ ว่าวหนักจับบ่ได้ เบิ่งสภาพว่าวครับ ลงจอดเรียบร้อย เอาหัวลงซักตึมเลย เบิ่งครับ ไฟยังแจ้งทั้งสามหลอดเลยครับ หลอดนี้ก็แมบๆ อยู่ครับ นี่แมบๆ อยู่ หลอดนี้ก็แมบๆ อยู่ หลอดนั้นก็แมบๆ อยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ค้างคืนคืนแรกสำเร็จครับ ผ่านเลยครับ แต่ว่าว่าวตัวนี้ดึงแฮงครับ ดึงสิเจ็บมือเมื่อยมือเลยครับ โอ้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กดซับสไครบ์ให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมมาเด้อ ว่าวควายตัวเก่งครับตัวนี้ สนูบ่ขาด สนูสอดแจ้งคือกันครับ อันนี้เป็นหางว่าวครับ หางควาย กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ โอเคครับผม โอเค ลงจอด โอเคครับ ลงจอดด้วยสวัสดิภาพครับ ลงจอดด้วยสวัสดิภาพ ไฟแจ้ง สนูบ่ขาด ว่าวแจ้ง สอดแจ้งหมดครับ ครบสมบูรณ์กับการแล่นค้างคืนคืนแรกของว่าวควายตัวเก่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องผักกาดน้องข้าวหอมนำเด้อครับ ก็คงสิเป็นคลิปค้างคืน คาดว่าสุดท้ายครับ ลากันไปเลยครับ สำหรับฤดูกาล 65 66 ฤดูกาล 66 67 คงสิเริ่มประมาณเดือนธันวาหรือพฤศจิกานะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าว สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ